คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการครับที่ทำให้การวางแผนของคุณสำเร็จได้ไว ซึ่งวิธีการวางแผนการเรียนการสอบที่ทำให้สำเร็จได้ไวนะครับก็จะเป็นหลัก SMART นะครับเดี๋ยวผมขอดูโพยไปด้วยเนาะมันจะมีตัว S M A แล้วก็ R แล้วก็ T เป็น SMART นะครับมาเป็นหลักในการวางแผนเตรียมตัวสอบกฎหมายกันนะครับตัวแรกก็คือตัว S S เนี่ยย่อมาจาก specific นะครับซึ่งหมายถึงเฉพาะเจาะจง ตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณต้องการจะท่องมาตราในกฎหมายเรื่องแพ่ง อันนี้ก็คือการปักหมุดให้ตัวเองแล้วว่าวันนี้คุณจะท่องมาตราให้สำเร็จในวิชานี้ อันที่ 2 ก็คือตัว M M ย่อมาจาก measurable นะครับแปลว่าสามารถที่จะวัดผลได้นั่นเอง วัดผลได้หมายความว่าไง สมมุติว่าคุณต้องการจะท่องกฎหมายเรื่องแพ่งใช่ไหมครับ วันนี้คุณจะต้องท่องมาตราให้ได้อย่างน้อย 3 มาตราเป็นต้น อันนี้เป็นการปักหมุดและสามารถที่จะวัดผลได้ด้วยนะครับ ส่วนอันที่ 3 ก็คือตัว A นะครับ achievable แปลว่าบรรลุผลได้ เช่น วันนี้คุณคิดว่าท่องแค่วันเดียวเนี่ย3มาตราเนี่ยน่าจะทำได้อยู่แล้ว อันที่ 4 ก็คือตัว R คือ realistic ก็คือสมเหตุสมผลสอดคล้องกับความเป็นจริงที่คุณสามารถทำได้ เช่น วันนี้ถ้าคุณมีงานอื่นที่ต้องทำในตอนเช้าเนี่ยแบ่งเวลาให้เหมาะสมในการท่องมาตรานะครับอาจจะเป็นช่วงตื่นนอนก่อนเริ่มไปทำงานหรือส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็เป็นตัว T timely ก็คือกำหนดช่วงเวลาที่ชัดเจน เช่น วางแผนว่าจะท่องมาตราตอนตี 5ในทุกๆวันเป็นต้น นี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมมาแชร์นะในเรื่องของการฝึกท่องมาตรานะครับ ซึ่งคุณสามารถจะนำเอาหลักเนี่ย SMART เนี่ยไปใช้กับเรื่องอื่นๆในชีวิตของคุณได้ด้วยนะ หลักเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วนะครับ ถ้าคุณคิดอยู่ในหัวอย่างเดียวมันจะลอยอยู่ในหัว แล้วมันจะไม่ได้เกิดผลลัพธ์อะไรออกมา โอเค ก็ลองนำเทคนิค SMART นี้ไปปรับใช้กันดูนะ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ กับติวกฎหมายกับทนายติครับ